ซ่อมไปครับเพื่อนๆ สวัสดีครับคลิปนี้ ช่างวิทย์เรื่องทาสวัสดีเพื่อนๆนะปี65นะครับ เครื่องเสียงที่ยอดนิยมเลยเนี่ย <laughs> มันเป็นยอดนิยมสำหรับนักฟังบลูทูธ นะครับ
Enter to Bluetooth.
นะ ไม่มีอะไร เปลี่ยนแจ็คเนาะแจ็คก็เหลืออยู่นะครับเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับแบบนี้ เปลี่ยนได้แน่นอนซ่อมได้แน่นอนนะครับเพื่อนครับ ประเมินแล้ว ได้แน่นอนก็เนื่องจากว่ามีอะไรนะครับ อะไรตุดตุดติดติด เดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการ โอ้อันนี้ <laughs> มันแบตอ่อน หรือมันไม่มีการเชื่อมต่อมันจะปิดเนาะมันตุ๊ดตุ๊ดผมก็มองหา แกะมันออกมานะครับน็อตอยู่ด้านหน้าปกติมันจะมีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เป็นกรณีพิเศษ <laughs> หมุนออกมาเลย นะครับนะหมุนออกมาหมุนออกมานะครับแล้วมันก็จะหลุดออกมาหมุนน็อตออกมาให้มันหมดทุกตัวด้วย ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ ยกมันออกมา นี่ โอ้หลุดออกมาขนาดนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ เห็นไหมครับเพื่อนๆสุดยอดสุดยอดมาก ดูลำโพงขนาดใหญ่ <laughs> ใหญ่แล้วเนี่ยนี่นะครับถ้าเทียบกับตัวเขา ถ้าเทียบกับตัว IC นะครับใหญ่แล้วนะครับเพราะว่า IC เขารู้สึกว่าจะโอ้โหนะครับ นี่ภาคขยายเขา มาดูข้างในกันเดี๋ยวถอดแบตออกก่อนนะครับเพื่อนก่อนที่จะไปทำอะไร ก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ายังต่อแบตอยู่เนี่ย เกิดการช็อตอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะแก้ไขลำบากนะครับ นะครับถอดออกแล้วนะครับเพื่อนครับ ทีนี้ตรงนี้ก็แจ็คชาร์จนะจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จโอ้ย จริงๆแล้วแจ็คชาร์จนี่มันมีทางเล็กทางใหญ่อะไรของมันอยู่นะครับ แต่บางครั้งบางทีก็การเสียบเข้าไปไม่ได้ดูนะ ไมโคร USB ตัวนี้เสียบ่อยเหมือนกัน ก็เนื่องจากว่าการเสียบต่างๆเนี่ยผู้ใช้ไม่ค่อย ได้ดู บ่ได้เร่งมาต่อไป จับมากก็ดันโหลดแดกโหลดมาต่อไป นี่ครับ มันก็เป็นอย่างนั้น ก็เลยทำให้มันแตกแล้วมันหักแบบนี้นะครับพบได้บ่อยเหมือนกันนะเพื่อนนะ ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถอดมันออกมานะครับเพื่อน การถอดออกมา การเปลี่ยนแจ็คชาร์จในช่วงปี 65 เนี่ยนี่คลิปนี้คลิปแรกนะ การถอดออกมาผมใช้วิธีการแบบนี้นะเพื่อนนะ บางคนยังไม่รู้ว่าจะถอดแบบไหนแต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะเพื่อนนะ โดยการให้ความร้อนในตรงนี้ ใส่ตะกั่วอะไรเข้าไปแล้วทีนี้ไอ้นี่มันร้อนนะ มันร้อนมันร้อนร้อนมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ให้ตะกั่วเข้าไปอีก ถ้าจะแบบในลักษณะของการใช้ เครื่องเป่าลมร้อนไม่สะดวกเลยเครื่องเป่าลมร้อนมีนะครับแต่ว่ามันผมมาใช้แล้วมันไม่สะดวก มันแบบนี้สะดวกกว่าเยอะเลยครับ นี่ให้ความร้อนแล้ว นะครับ คุยไปพูดไปแบบนี้ก็สามารถที่จะหลุดออกมาได้นะอีกสักหน่อยเนี่ยการเอาแจ็คออกมาก็ให้ความร้อนแล้วก็หลุดออกมาง่ายดายเนาะพูดถึงนะครับ แต่ทีนี้นะครับการเปลี่ยนเนี่ย นะครับการที่จะใส่ลงไปตรงนี้เนี่ย ตัวนี้มันค่อนข้างเล็กนะครับต้องใช้ความพยายามสูงเหมือนกันนะครับ บางคนก็พยายามทำแต่ก็ไม่สำเร็จก็มี ที่เพื่อนๆทำไม่สำเร็จมันก็มี ปัจจัยอยู่ 2-3 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ เครื่องไม้เครื่องมือนี่มันไม่ถึง นะครับหัวแรงมันไม่ถึง การทำงานอะไรก็ยากการถอดออกมาก็ยังถอดลำบากนะครับถ้าเกิดว่าหัวแรงไม่ถึง ถ้าเป็นหนังจีนก็จะเป็นกระบี่ไม่คมอะไรพวกนั้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระเอกเนี่ยกระบี่เขาคมหน่อยก็จะ เรียบร้อย <laughs> นะครับผู้ต่อสู้แค่ชึกแค่นั้นเองนะครับโอ้โหเร็วมาก <laughs> นะครับแต่ก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับมันก็หมั่นทำไปแล้วกันนะ อันดับแรกเลยครับ หัวแรงไม่คมต่อมาก็คือนะครับ ใจร้อนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าใจร้อนมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ เราเนี่ย ไม่สำเร็จแล้วมันจะท้อ ใจร้อนมากเกินไปก็งาน Electronic มันไม่ใช่งานที่ต้องใจร้อนอะไรนะครับ เห็นไหมครับมันต้องโอ้โหใจเย็นอยู่นี่นะนี่ โอ้ยเล็งดีๆนะครับเล็งดีๆ เดี๋ยวผมเล็งก่อน ต้องใส่แว่นนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ทำการเอาแจ็คใส่เข้าไปก่อนนะครับใส่แล้วนะครับ เปลี่ยนแจ็คชาร์จไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเสียบ อะแดปเตอร์นะครับเพื่อลองเครื่องก็อย่าลืมเสียบ เจ้าแบตเตอรี่นี้เข้าไปด้วยครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ค่อยจะได้การนะครับ นี่ผมใส่ตะกั่วเยอะเลยนะครับเพื่อที่ให้มันเกิดความแข็งแรงนะ ครับ ชาร์จได้นะครับ มีไฟแดงขึ้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนนี้กันดีกว่านะเพื่อนต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูคร่าวๆในบอร์ดนี้มันน่าจะ มีอะไรดูบ้าง IC ตัวนี้เขาทำหน้าที่รับคำสั่งจากคีย์สวิตช์ด้านหน้านะครับ สั่งเปิดปิด ควบคุมทั้งระบบเลย IC ตัวนี้ นะครับ รวมไปถึงการเล่นบลูทูธ MP3 แฟลชไดรฟ์ อะไรพวกนี้นะครับ สุดยอดเลย IC ตัวนี้เขาเก่งมากเลยนะพูดถึงเนาะ ต่อมานะครับ ในส่วนนี้ ก็จะเป็นวงจร เพิ่มไฟนะครับ boost ไฟเพิ่มไฟ เป็นวงจร converter นะครับตัวนี้ ซึ่งก็เพิ่มไฟจาก 3.7 โวลต์นะครับของแบตเตอรี่นี่นะครับนะ เพิ่มขึ้นให้มีระดับที่มีความแรงสูงกว่า 3.7 โวลต์ บางรุ่นก็เป็น 5 โวลต์ บางรุ่นก็เป็น 7 โวลต์ นะครับ บางตัวก็ 9 โวลต์เลยนะครับวงจรนี้นะครับ แล้วในส่วนนี้ก็คือภาคขยาย โอ้โหเป็นแบบสเตอริโอไหมนะครับมีทั้งซ้ายขวาเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเขาจะเพิ่มไฟแบบไหนกันนะ เขาเพิ่มไฟจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะครับทีนี้เครื่องปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับไฟจากแบตเตอรี่ได้เท่าไหร่ 3.8 นะครับ โอ้ยซูมเกินเหตุนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ได้ 3.8 โวลต์นะครับ ตรง C filter นี้นะครับ ยังไม่มีเลยไม่เห็นมีเลย นะครับก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับถ้าเปิดเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ยไฟถึงจะมานะครับ ดูนะครับ
Enter to Bluetooth.
เปิดเครื่องแล้วนะครับ เพื่อนดูนะ 3.8 นะครับ เห็นไหม ทีนี้ ไฟมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับด้านนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ น่าเห็นไหม 5.2 นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับคือเขาเพิ่มไฟขึ้นมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงในส่วนของไอซีภาคขยายตัวนี้ให้แรงขึ้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนครับ สุดยอดไหมเลยครับสำหรับเทคโนโลยี ผมว่าต้องสุดยอดแน่ๆครับ เนี่ยครับก็เลยได้กำลังที่แรงดังแรง แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่แค่นี้นะครับก้อนแค่นี้ ก็สามารถเปิดต่อเนื่องได้4ชั่วโมง5ชั่วโมงเลยทีเดียว นี่แหละครับเทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่งนะครับช่างก็ต้องพิจารณาไม่หยุดนิ่งเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายแบบหลายอย่างนะครับในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เป็นโลกที่กว้างใหญ่มากนะครับ นะครับ งานเฉพาะด้านก็มี นะครับ แต่ในส่วนของช่างวิทย์ เลิงนกทาเนี่ยทำเป็นเครื่องใช้ Electronic เพื่อความบันเทิงแบบนี้ครับ ทีวีเครื่อง MP3 เครื่องขยายเสียงประเภทนี้นะครับ เอา 2-3 อย่างนี้ก็งานก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วล่ะเพื่อน นะครับ แต่บางคนก็ไปถนัดทางด้านแผงบอร์ดวงจรเกี่ยวกับอุปกรณ์ robot อะไรพวกนั้น ก็สุดยอดนะครับ บางคนก็ ถนัดไปทางด้านดาวเทียมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็แตกย่อยออกไปแต่ละสาขาสาขาโอ้มันกว้างใหญ่มากนะครับ Electronic มันก็เลยไม่มีใครเป็นเทพเซียนทุกด้านเนี่ย ไม่มีทางเป็นไม่ได้เลย นะครับ อันนี้อาศัยว่าทำบ่อยครับ อาศัยว่าทำบ่อย ก็เลยพอรู้ว่า แจ็คชาร์จควรจะต้องเอาตะกั่วใส่เยอะๆแบบนี้ มันถึงจะไม่หลุดง่ายนะครับนี่ก็คือประสบการณ์ ที่ ประสบการณ์มันสอนนะครับว่าจะต้องเอาตะกั่วใส่แบบนี้นะ ถ้าทำสวยๆไม่เอาตะกั่วใส่เยอะๆหลุดอะไรเงี้ยนะครับก็รู้แบบนี้ละนะครับ สุดยอดมากจริงๆโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องประกอบนะครับ ก็ประกอบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาชาร์จบางทีลูกหลานเราไม่ได้ดูครับ มันก็มีเล็กมีใหญ่อยู่เนาะพูดถึงเนาะนะครับบางทีก็ลูกหลานไม่ได้ดูก็มาก็ใส่ บางทีเข้ามานี่ <laughs> นะครับก็เป็นอย่างนั้น ก็ดูสักเล็กน้อยเนี่ยเอ้ยทางไหนวะอะไรเงี้ยครับก็ดูไว้หน่อยนะครับ ก็ทีนี้ก็เสียบปั๊บเข้าไป ก็เสียบง่ายอยู่นะครับ ก็ได้การแล้วนั่นไงก็ชาร์จแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันเล่นไหมทีนี้ ยังไม่ได้ลองในส่วนของ MP3 เลยนะครับ
Enter to Bluetooth.
ลองเสียบเข้าไปดูนะ
Music.
โอ้
Enter to Bluetooth.
ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว และทีนี้ลูกค้าไม่ได้ชาร์จไฟมาหลายวันแล้วแบตเตอรี่มันก็จะหมดผมก็จะดำเนินการชาร์จรอลูกค้าอยู่ เผื่อลูกค้ามารับแล้วก็อยากจะเปิดฟังกลับบ้าน เปิดฟังเพลงกลับบ้าน คักหลายนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วแล้วก็เพื่อนๆก็ดูภายในนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ